สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้ ผมมาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ออยู่ที่วัดมหาธาตุหรืออีกชื่อหนึ่ง ที่เขารู้จักกันก็คือ อุทยานเมืองเก่า ของจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ เป็นเมืองโบราณอีกสถานที่หนึ่ง ของจังหวัดพิจิตร ก็ น่าสนใจครับ จะเห็นได้ว่า เป็นโบราณสถานที่ อาจจะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนอย่าง อยุธยานะครับ แต่ก็ มีความ โบราณแล้วก็ เก่าแก่พอสมควร เป็นโบราณสถาน ที่ กรมศิลป์นะครับได้ขึ้นทะเบียนไว้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นอีก หนึ่งสถานที่ที่มีชื่อเสียงด้านด้านพระเครื่องนะครับ แต่ก็มีการ ลักลอบขุด เอาไปจนจนหมด ก็ ถือว่าน่าเสียดายอยู่ แต่ก็นี่นะครับ ถ้าหากว่าเป็นยุคที่ยังมีความรุ่งเรืองอยู่ก็ คงจะสวยงาม ไม่น้อยเลย เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ถือว่า ทรุดโทรมเป็นอันมาก เหลือแค่ฐานแล้วก็ ส่วนที่แข็งแรง โคนเสา อีก อีกไม่มากนะครับ ก็เป็นไปตามกาลเวลา รูปแบบเจดีย์ และก็ ผังแบบ เท่าที่เห็นนะครับก็จะ มีความคล้ายหรือว่าเหมือน ของ เอ่อกรุงศรีอยุธยา ก็ ผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลได้ ละเอียดนะครับก็ดูผ่านๆก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับ อายุก็น่า น่าจะอยู่หลัก หลายร้อยปีหรืออาจจะพันปี ต้นๆส่วนด้านหลังก็จะเป็นสะพานข้ามมาฝั่งนี้อีกนะครับ แล้วก็จะเป็น ด้านหลังนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอุโบสถหรือเปล่า แล้วก็มีคูน้ำล้อมรอบ มีใบเสมา นี่นะครับ ก็จะเป็นใบเสมาโบราณ เห็นมีอยู่สี่มุม อิฐก็จะเป็นอิฐก้อนใหญ่ๆหยาบๆแบบโบราณเลยละครับ ส่วนนี้นะครับด้านข้างสีเขียวๆนี้จะเห็นว่าเป็นคูน้ำ ล้อมรอบเลยนะครับ ล้อมรอบโบสถ์นี้ ไม่แน่ใจว่าคูน้ำนี้ ตั้งแต่ดั้งเดิมเป็นคูน้ำธรรมชาติหรือว่าเป็นคูน้ำขุดนะครับอันนี้ไม่ทราบจริง ก็ ล้อมรอบโบสถ์แห่งนี้เลย การที่จะข้ามโบสถ์ฝั่งนี้มาได้ก็ต้อง มีสะพานข้ามมานะครับ แล้ว โดยรอบก็จะเป็นป่านกเยอะมากบินกันให้ว่อนเลย ดีครับเป็นธรรมชาติดี นี่นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พาเที่ยวกันแบบจุใจ ไปแบบ งานการไม่ต้องทำกันเลยทีเดียว ด้านข้างเจดีย์นะครับ ก็จะมีถ้ำชาละวัน ซึ่ง มาจากวรรณคดีเรื่องไกรทองนะครับ ก็จะอยู่ด้านนี้ ก็จะมี รูปปั้น ทั้งไกรทองทั้งชาละวัน อยู่มุมนี้นะครับ จะให้ดูบรรยากาศ รอบๆ